สวัสดีค่ะ เดี๋ยว EP นี้จะเป็น EP พิเศษให้นะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนมาสอบถามว่าวิธีการสร้างกฎใน Facebook ทำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวแตงโมนะคะจะอัดคลิปนะคะ ตัวกฎที่สำคัญให้นะคะเนาะ ขออนุญาตใช้จากแคม สินค้าหน้านี้เลยแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สมมุตินะคะเราจะ ตั้งเวลานะคะ สมมุติว่าเราจะตั้งเวลาเปิด3ตัวนี้สมมุตินะคะ3ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ดีของเราในวันนี้นะคะ ทีนี้แตงโมจะมาขอตั้งเวลา อยากจะให้แอดตัวนี้มันเปิดวันพรุ่งนี้ตอนเวลาตี 4หรือตี 2อันนี้แล้วแต่เรานะคะ สมมุติว่าเป็นหัวเชื้อที่ดีนะคะ วันนี้ตอนประมาณ4ทุ่มเราปิดแอดเนาะ วิธีการให้เราไปที่กฎนะคะ แล้วก็เลือกสร้างกฎใหม่นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกกฎที่เรากำหนดเอง กฎถัดไปนะคะ เห็นไหมคะนำไปใช้กับ3แคมเปญที่เราใช้เครื่องหมายถูกติ๊กไว้ด้านหน้าแคมเปญนะคะ ตั้งชื่อกฎคือตั้งเปิดนะคะ ตั้งเปิดตี 4ใช้กับ3แคมเปญดำเนินการให้เปิดแคมเปญนะคะ เราสามารถตั้งต่อเนื่องทุกวันก็ได้ แต่ในกรณีนี้แตงโมจะขอกำหนดนะคะ ว่าเราจะตั้งเป็นวันไหน สมมติวันนี้เป็นวันอังคาร พรุ่งนี้เป็นวันพุธ ให้ตั้งวันพรุ่งนี้เป็นวันพุธตอนเวลาตี 4นะคะ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะ ตอนตี 4 3แคมเปญนี้ก็จะ เปิดใช้งาน โอเคไหมคะเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ใช้กฎนี้แล้วนะคะ สมมุตินะ เราจะไม่ใช้กฎนี้ทุกวันใช่ไหมคะ วันพรุ่งนี้เรากลับเข้ามาที่จัดการกฎนะคะ แล้วก็ ตั้งเวลานะคะ ที่เราตั้งเวลาไว้เมื่อสักครู่นี้ให้เราปิดได้เลยนะคะ ปิดได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะไม่เปิดใช้งานแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราจะสร้างตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะกลับไปที่หน้าตัวจัดการโฆษณา แล้วสร้างกฎก็ได้นะคะ เดี๋ยวแตงโมจะสอนในส่วนของการสร้างกฎนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวต่อไปนะคะให้เรากดไปที่กฎ สร้างกฎใหม่นะคะ เลือก กฎที่กำหนดเองนะคะกดถัดไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นการตั้งเวลานะคะ สมมุตินะคะ เราตั้งเวลาปิด ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ใช้กับทั้งหมด สมมติเราไม่ได้ปิดเองเนาะ วันนี้เราไม่ว่างใช่ไหมคะ ให้เราตั้งเวลาปิดแบบนี้ได้เลย อันนี้ปิดตอนเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ แคมเปญที่ใช้งานอยู่ทั้งหมดปิดนะคะ ทุกวันก็ได้นะคะ คือเราสามารถสร้างกฎใหม่ทุกวันนะคะ หรือให้มันใช้งานทุกวันได้เลยนะคะเนาะ ต่อเนื่องก็ได้ทุกวันก็ได้คือทุกวันเนี่ยทุกๆเวลาตอน 4 ทุ่มครึ่งนะคะ แคมเปญที่เปิดอยู่ในหน้าตัวจัดการโฆษณานี้มันก็จะดำเนินการปิดแคมเปญให้กับเรานะคะ กดสร้างได้เลยนะคะ อันนี้คือถือว่าใช้งานได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ อีกกฎหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ว่า แอดกินเงินไปกี่บาทแล้วไม่มีการทักนะคะ ให้กฎของเราคือปิดการใช้งานให้เราสร้างแบบนี้นะ กดสร้างกฎใหม่นะคะ เลือกกฎที่กำหนดเองนะ กดถัดไปนะคะ ชื่อกฎคือตั้ง ปิด เอาใหม่นะคะ กิน 50 บาทนะ 50 บาท ไม่ทัก ให้ปิด ตั้งกฎแบบนี้เลยนะคะ ใช้กับแคมเปญที่ใช้งานอยู่ทั้งหมด ดำเนินการปิดแคมเปญ เงื่อนไขก็คือต้นทุนต่อผลลัพธ์มากกว่า 50 นะคะ 50 บาทนะ เราจะเลือกเป็นวันนี้ก็ได้หรือเป็นค่าเริ่มต้นก็ได้แล้วแต่เรานะคะ สมมติแตงโมใช้เป็นค่าเริ่มต้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเห็นไหม ในกรณีนี้คือ ถ้าแอดต้นทุนต่อผลลัพธ์เกิน 50 บาทนะคะ มันจะปิดนะคะ แคมเปญไหนที่ต้นทุนต่อผลลัพธ์นะคะ 50 บาทไปแล้วไม่มีการทักนะคะ ให้ปิดได้เลยนะคะ ช่วงเวลาเลือกได้เลยวันนี้เท่านั้นเมื่อวานหรือกี่วันก็ได้นะคะ หรือเอาสูงสุดก็ได้ หรือเอาวันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ เลือกใช้ได้เลยกดสร้างเลยค่ะ อันนี้คือในกรณีแบบนี้คือหลังจากนี้นะคะ แอดตัวไหนที่กินเงินไปแล้ว 50 บาท ไม่มีการทักลูกค้าไม่ทัก แอดมันจะปิดเองอัตโนมัติ แคมเปญนั้นจะปิดเองอัตโนมัติ โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปกดนะคะ สร้างกฎใหม่นะคะ เลือกกฎที่กำหนดเอง กดถัดไปค่ะ ชื่อกฎนะคะ กินเงินไปแล้ว 100 บาทนะคะ ไม่ซื้อ ให้ ปิดนะคะ ใช้กับแคมเปญที่ใช้งานอยู่ปิดแคมเปญนะคะ เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ใช้จ่ายไปแล้วหรือเปล่า ผลลัพธ์หรือเปล่านะคะ ต้นทุนต่อการติดตั้งหรือเปล่า ROAS หรือเปล่า หรือ ROAS ต่ำกว่า 2 3 4 อันนี้ได้หมดเลยนะคะ เราสามารถมาเลือกได้หมดเลยการตั้งนะคะ คือเราสามารถได้เลือกได้เลยนะคะ อันนี้ตะโมขออนุญาตใช้ที่ใช้จ่ายไปแล้วนะคะ ใช้จ่ายไปแล้วมากกว่า 100 บาทนะคะ ใช้วันนี้นะคะ แคมเปญนะคะ วันนี้กด นะคะ เพิ่ม ก็คือแคมเปญวันนี้ใช้จ่ายไปแล้วมากกว่า 100 บาท ไม่มีการซื้อเกิดขึ้นนะคะ ให้เรากด ให้กดเนี้ยปิดได้เลย โอเคไหมคะเนาะ หรือนะคะ เราสามารถเพิ่มได้เลยนะ ต้นทุนต่อผลลัพธ์นะคะ หรือ ROAS ของเรานะคะ น้อยกว่า 3 นะคะ แต่โมจะตั้งหลายๆตัวนะ กินเงินไปแล้ว 100 ROAS ต่ำกว่า 3 นะคะ ให้ปิดนะคะ แคมเปญนะ อันนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ ต่อไปนะคะ กดสร้างใหม่ค่ะ สร้างกฎใหม่นะคะ เลือกกฎที่กำหนดเองนะคะ กฎถัดไปนะคะ อันนี้นะคะ แตงโมจะขอใช้กฎนะคะ ถ้าใครใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ หรือเอาผลลัพธ์ก็ได้นะคะ ผลลัพธ์นะคะ น้อยกว่า 1 คือมีการทักน้อยกว่า 1 นะคะ ตั้งชื่อกฎให้ปิดใช้กับแคมเปญทั้งหมดได้เลยนะคะ แต่แตงโมส่วนใหญ่แตงโมจะไม่ใช้ผลลัพธ์นะ แตงโมจะใช้ต้นทุนต่อผลลัพธ์นะคะ มากกว่านะคะ 100 บาทนะสำหรับอาหารเสริมนะคะ ให้เรานะคะ ตั้งปิดได้เลยนะคะ หรือ ROAS นะคะ น้อยกว่า 2.5 อาหารเสริมเนาะ ให้เราตั้งกฎปิดได้เลยปิดนะคะ แบบนี้ได้เลย โอเคไหมคะ เราสามารถสร้างกฎง่ายๆแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมแตงโมจะมาลงให้นะคะ จริงๆเราสร้างกฎแค่ประมาณนี้ค่ะ คือตัวไหนไม่ทักนะคะ กินเงินไปแล้ว 50 บาท 60 บาท 70 บาท แล้วแต่เรานะ ให้เราปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ ตัวไหนนะคะ กินเงินไป1แล้วไม่มีการซื้อให้ปิดได้เลย ตัวไหนนะคะ ROAS ต่ำกว่า 2 กว่า 3 กว่า 4 กว่า 5 แล้วแต่เรานะคะ ถ้า ROAS ต่ำกว่านี้นะคะ ad ตัวไหนที่แบบมีการซื้อการขายเกิดขึ้นแล้วเรา ad ต่ำนะคะ ให้ปิดได้เลย เราอาจจะไม่ต้องเข้ามาเปิดปิดเองก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็ตั้งปิดนะคะ ปิด ad นะคะ ให้เปิด แล้วก็อย่าลืมไปตั้งเปิดนะคะ เปิดตอนตี 4นะคะ อันนี้คือการตั้งกฎแบบง่ายๆนะคะ ลองไปทำกันดูจ้า สู้ๆนะคะ